ขอนอบน้อมที่เสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตอนที่ 202 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถามากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนามหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะศึกษาพระสัทธรรมอันมีสัมมาทิฏฐิเป็นประธานรู้ชัดนี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนว่า ในการที่จะแทงตลอดอริยสัจได้นั้นก็คือการปฏิบัติที่เป็นไปในองค์มรรคนั่นเองซึ่งในการปฏิบัตินั้นก็ต้องเริ่มจากโลกียมรรคก้าวไปถึงโลกุตตรมรรคอันเป็นความบริบูรณ์พร้อมของอริยมรรคมีองค์8หรือองค์7สำหรับผู้ที่ได้ฌาน2เป็นต้นไปค่ะอันนี้เราร่วมกันศึกษาในตุวัตกะสุตตนิเทศซึ่งว่าด้วยภิกษุผู้กำจัดบาปธรรมอย่างเร็วพลัน อันมีพระสารีบุตรเถระ อธิบายในพระสูตรนี้นะคะขณะนี้กล่าวมาถึงข้อ154แล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุพึงสงบกิเลสภายในนั้นเองไม่พึงแสวงหาความสงบโดยทางอื่นเมื่อภิกษุสงบกิเลสภายในได้แล้วความเห็นว่ามีตนหรือความเห็นว่าไม่มีตนก็ไม่มีแต่ที่ไหนไหน คำว่าพึงสงบกิเลสภายในนั้นเองอธิบายว่าภิกษุพึงสงบราคะพึงสงบโทสะพึงสงบโมหะภายในข้อความละพึงสงบคือเข้าไปสงบสงบเย็นดับระงับโกธะข้อความละอุปนาหะข้อความละมัคคะข้อความละปราสะข้อความละอิสา ข้อความละมัจฉริยะข้อความละมายาข้อความละสาเถยะข้อความละธัมภะข้อความละสาลัมภะข้อความละมานะข้อความละอติมานะข้อความละมัทธะข้อความละปมาทะข้อความละ16ข้อแรกนั้นก็คืออุปกิเลสหรือจิตตอุปกิเลส16คือธรรมะเครื่องเศร้าหมองสิ่งที่ทำให้จิตขุ่นมัวรับคุณธรรมได้ยากดุจผ้าเปรอะเปื้อนสกปรกย้อมไม่ได้ดีมีด้วยกัน16ข้อคืออภิชฌาวิสมาโลภะคือเพ่งเล็งอยากได้โลภะอันไม่สมควรโลภะกล้าไปจนถึงปมาทะดังที่กล่าวไปแล้ว กิเลสทุกชนิดข้อความละทุจริตทุกทางข้อความละความกระวนกระวายทุกอย่างข้อความละความเร่าร้อนทุกสถานข้อความละความเดือดร้อนทุกประการข้อความละอกุศลาภิสังขารทุกประเภทภายใน รวมความว่าพึงสงบกิเลสภายในนั้นเองก็ตรงตามที่เราร่วมกันศึกษานะคะว่าเราจะไม่เพ่งเล็งภายนอกแต่การที่เรารู้สึกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอยากได้ความโกรธหงุดหงิดรำคาญทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นแท้ที่จริงนั้นไม่ใช่เกิดจากเหตุภายนอกแต่เกิดจากกิเลสภายในจึงไม่พึงเพ่งเล็งในบุคคลนั้นบุคคลนี้ว่าทำเราเพราะแท้ที่จริงแล้วหากไม่มีกิเลสภายในจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามย่อมไม่เกี่ยวกับสิ่งภายนอกและยอมรับได้ทุกขอริยสัจจึงเป็นเรื่องที่ต้องฝึกตนให้เข้าใจถูกตรงตามความเป็นจริงและยอมรับได้ในขณะที่เกิดเหตุต่างๆกับเราทั้งๆที่พยายามขนขวายด้วยประโยคะสมบัติแล้วแต่ไม่สามารถที่จะก้าวออกจากอกุศลวิบากเหล่านั้นได้นะคะเพราะเหตุปัจจัยที่จะให้เกิดนั้นมันพร้อมมูลทำไมไม่ไปเกิดกับบุคคลอื่นเล่านี้คือสิ่งที่ต้องฝึกฝนอย่างยิ่งนะคะการพูดนั้นมันเป็นเรื่องง่ายแต่การฝึกฝนที่จะเข้าถึงความจริงเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้โดยง่ายเลยเมื่อประสบเหตุเราก็ต้องคอยฝึกเช็คตนเองว่าเรายอมรับได้มากเพียงไรและเข้าใจความเป็นเหตุเป็นผลของธรรมะเหล่านั้นที่เกิดกับเราค่ะ คำว่าภิกษุข้อความละไม่พึงแสวงหาความสงบโดยทางอื่นอธิบายว่าไม่พึงแสวงหาคือไม่พึงค้นหาไม่พึงเสาะหาความสงบคือความเข้าไปสงบความสงบเย็นความดับความระงับไปโดยทางอื่นคือโดยมรรคที่ไม่หมดจดปฏิปทาที่ผิดหนทางที่ไม่ใช่ทางออกจากทุกข์นอกจากสติปัฏฐานสัมมัปปธานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์อริยมรรคมีองค์8รวมความว่าภิกษุข้อความละไม่พึงแสวงหาความสงบโดยทางอื่น ชัดเจนนะคะในการเดินทางของเราทั้งหลายที่ร่วมกันศึกษานั้น ก็เป็นไปตามพระธรรมคำสอนเพราะเราจะต้องรู้ชัดในปฏิปทาที่จะออกจากทุกข์ว่าไม่มีทางอื่นจริงๆนอกจากเดินตามโพธิปักขิยธรรม37ประการอันเป็นการก้าวด้วยสติในสติปัฏฐานสี่เป็นลำดับและตามด้วยสมปัฏฐานซึ่งประกอบกันอยู่แล้วในขณะที่เจริญสติปัฏฐานสี่ดังพระบรมศาสดาทรงตรัสไว้ว่า ให้พิจารณากายในกายมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้เพราะฉะนั้นขณะที่เจริญสติปัฏฐานสี่นั้นก็เป็นการประมวลธรรมะหมวดอื่นๆประกอบเข้าไปนั้นเองไม่ใช่ว่าเจริญสติปัฏฐานโดยอาศัยสติแต่เพียงอย่างเดียวเพราะขณะนั้นก็คือเป็นการเจริญมรรคด้วยนั่นเองโดยมีสติเป็นตัวนำหรือที่ตั้งชื่อในฐานทั้งสี่ของอารมณ์ซึ่งขณะเจริญสติปัฏฐานนั้นก็เป็นการหมุนไปขององค์มรรคทั้งห้าหรือประมวลมาในการเจริญสติปัฏฐานซึ่งเป็นไปทั้งในสมถะและวิปัสสนาโดยมีฐานรากที่สำคัญคือมีศีลอันเป็นจตุปาริสุทธิศีลที่มีกำลังค่ะ คำว่าเมื่อภิกษุสงบกิเลสภายในได้แล้วอธิบายว่าเมื่อภิกษุสงบราคะสงบโทสะสงบโมหะภายในข้อความละเมื่อภิกษุสงบคือเข้าไปสงบสงบเย็นดับ ระงับอกุศลาภิสังขารทุกประเภทภายในได้แล้วรวมความว่าเมื่อภิกษุสงบกิเลสภายในได้แล้วคำว่าไม่มีคำว่าความเห็นว่ามีตนหรือความเห็นว่าไม่มีตนก็ไม่มีแต่ที่ไหนๆเป็นคำปฏิเสธคำว่าความเห็นว่ามีตนในวงเล็บไม่มีได้แก่ความเห็นว่าเที่ยงไม่มีคำว่าความเห็นว่าไม่มีตนในวงเล็บไม่มีได้แก่ความเห็นว่าขาดศูนย์ไม่มีคำว่าความเห็นว่ามีตนไม่มีได้แก่สิ่งที่ถือไม่มีคำว่าความเห็นว่าไม่มีตนในวงเล็บไม่มีได้แก่สิ่งที่ควรปล่อยไม่มีสังเกตนะคะความเห็นว่ามีตนกับความเห็นว่าไม่มีตน มีเป็นคู่นะคะแล้วอธิบายโดยนัยยะที่แตกต่างกันออกไปความเห็นว่ามีตนนัยยะแรกก็คือความเห็นว่าเที่ยงนั้นไม่มี ส่วนความเห็นว่าไม่มีตนนัยยะแรกได้แก่ความเห็นว่าขาดศูนย์ไม่มีความเห็นผิดในเรื่องเหล่านี้ไม่มีแล้วนะคะส่วนในคู่ที่สองความเห็นว่ามีตนได้แก่สิ่งที่ถือไม่มี ความเห็นว่าไม่มีตนได้แก่สิ่งที่ควรปล่อยไม่มี เมื่อสิ่งที่ถือไม่มีสิ่งที่ควรปล่อยจะมีไหมคะ ท่านก็ขยายความให้เราฟังดังนี้ค่ะ ผู้ใดไม่มีสิ่งที่ถือไว้ ผู้นั้นก็ไม่มีสิ่งที่ควรปล่อย ชัดเจนนะคะ สิ่งที่ถือไม่มีแล้วจะปล่อยอะไร ผู้ใดมีสิ่งที่ควรปล่อย ผู้นั้นก็มีสิ่งที่ถือไว้ พระอรหันต์ก้าวพ้นการถือและการปล่อย ล่วงพ้นความเจริญและความเสื่อมได้แล้ว พระอรหันต์นั้นอยู่ในวงเล็บอริยวาสธรรม แล้วประพฤติจรณธรรมแล้ว และภพใหม่ก็ไม่มีอีก รวมความว่าความเห็นว่ามีตน หรือความเห็นว่าไม่มีตน ก็ไม่มีแต่ที่ไหนไหน ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุพึงสงบกิเลสภายในนั้นเอง ไม่พึงแสวงหาความสงบโดยทางอื่น เมื่อภิกษุสงบกิเลสภายในได้แล้ว ความเห็นว่ามีตน หรือความเห็นว่าไม่มีตน ก็ไม่มีแต่ที่ไหนไหน ฟังแล้วมีความสุขมากเลยใช่ไหมคะ เพราะเป็นความปลอดโปร่งโล่งเบา ปราศจากความเห็นผิดความยึดผิดที่เป็นเรื่องหนัก เป็นเรื่องของความทุกข์ ความลำบาก ความกังวล ความไม่ปล่อย จึงไม่มีความโปร่งเบาสบายค่ะ เมื่อเป็นพระอรหันต์ท่านสงบกิเลสภายในแล้ว จึงไม่พึงแสวงหาความสงบโดยทางอื่น เมื่อภิกษุสงบกิเลสภายในได้แล้ว ความเห็นว่ามีตน หรือความเห็นว่าไม่มีตน ก็ไม่มีแต่ที่ไหนไหน ฟังแล้วมีความรู้สึกสบายใจนะคะ ในข้อ 155 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า คลื่นไม่เกิดในส่วนกลางทะเล ทะเลเรียบอยู่ฉันใด ภิกษุพึงเป็นผู้มั่นคง ไม่หวั่นไหว ฉันนั้น ภิกษุไม่พึงก่อกิเลสเครื่องฟูใจ ในที่ไหนไหน คำว่าคลื่นไม่เกิดในส่วนกลางทะเล ทะเลเรียบอยู่ฉันใด อธิบายว่าโดยส่วนลึกทะเลลึก 84,000 โยชน์ น้ำส่วนล่าง 40,000 โยชน์ ย่อมกระเพื่อมด้วยฝูงปลาและเต่า ส่วนบน 40,000 โยชน์ ก็กระเพื่อมด้วยลม น้ำส่วนกลาง 40,000 โยชน์ ไม่กระเพื่อม ไม่สั่นสะเทือน ไม่เคลื่อนไหว ไม่หวั่นไหว ไม่สั่นไหว ไม่ปั่นป่วนเลย คือเป็นทะเล ไม่หวั่นไหว ไม่กระชอก ไม่เคลื่อนไหว ไม่กระเพื่อม ไม่หมุนวน สงบ คลื่นไม่เกิดกลางทะเลนั้น ทะเลก็เรียบอยู่ รวมความว่า คลื่นไม่เกิดในส่วนกลางทะเล ทะเลเรียบอยู่ฉันใด อย่างนี้บ้าง สาธยายมาถึงตรงนี้ ก็ระลึกถึงครอบครัวของท่านมีคุณท่านหนึ่งไปกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ และในวันนั้นก็เป็นวันที่สึนามิเกิดขึ้น ที่มีการตายกันอย่างมากมาย ปรากฏว่าทั้งครอบครัวอยู่กลางทะเลไม่มีคลื่นอะไรเลย แต่เมื่อมองไปที่ชายฝั่ง เห็นคลื่นถาโถมมีความสูงมาก และพัดเอาบ้านเรือนต้นไม้ บุคคลต่างๆที่อยู่ที่ชายฝั่งลงสู่ทะเล หากว่าครอบครัวของท่านผู้มีบุญท่านนี้นะคะ มาอยู่ที่ชายฝั่ง ก็ไม่พึงกล่าวว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ นี้การสั่งสมบุญนั้นเป็นความดีอย่างนี้เองนะคะ ทุกท่านปลอดภัย เพราะอยู่กลางทะเล ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ